วันนี้เรามาทำส้มตำหมูย่างกินแซ่บๆกันอีกรอบดีกว่านะ ทำครั้งแรกแล้วติดใจ วันนี้ก็เลยทำเพิ่มอีกจ้า มาทำกันเลยนะคะ ตำพริกกับกระเทียมค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาว ตำพอแตกๆเด้อจ้า มาปรุงกันจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้า น้ำปลา รอบนี้ไม่ใส่ผงนัวนะจ๊ะ ขอบอก มะเขือเทศเอาลงไปเลย ใส่น้ำมะนาว ตำให้เข้ากันนะคะ ลองชิมรสชาติดู ถ้าแซ่บแล้วก็เอามะละกอลงไปเลยเด้อ ตามด้วยหมูย่างที่เราย่างเสร็จแล้ว ชิมดูถ้าแซ่บแล้วก็ตักใส่จานกินกันเลยเด้อจ้า แซ่บนัวแบบนี้ลองทำกันดูเด้อจ้าเด้อ ยิ่งมีเม็ดกระถินมาโรยข้างบนด้วยแล้วนะคะคุณ ไม่อยากจะพูดเลยว่ามันแซ่บจริงๆเลยจ้า ไปหามาใส่กันเด้อ แซ่บอีหลีจ้า